จ๊ะเอ๋ค่ะทุกคน มาทักทายก่อนนอนนะคะ วันนี้น้องอันจะเล่าอะไรให้ฟัง น้องอันไปซื้อของเล่นมาใหม่ แล้วของเล่นอันเนี้ยน้องอันอ่ะมันช่วยไอ้นี่ด้วยนะคะ บีบช่วยให้แขนเราแข็งแรง ก็คืออะไรรู้ไหม นั่นก็คือ Pop It นั่นเองค่ะนี่ น้องอันซื้อรุ่นอมอง ซื้อรถอมอง รถเก๋งอะไรกันนะคะ ซื้อรถ Among Us Among Us มานะคะ พอดีพอดีลิ้นรวนค่ะ ไม่ว่าน้องอันนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ นี่ สีมันเป็นสีรุ้งแต่น้องอันไม่แน่ใจว่ามันมีสีอื่นไหม หยุดแป๊บหนึ่ง มันช่วยบริหารกล้ามนิ้วมือได้ด้วยนะคะนี่ น้องอันจะจิ้มให้ดู นี่นะคะ ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ